ไปกันต่อครับผม ช่วงนี้เมเล่ยาวๆนะครับ
ช่วงนี้พบกับเสียงทอมมี่นะครับ
หน้ากากยัง
หน้ากากหนู โอฮะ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 โอ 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 โอย โอ้จะดอกสะแบงบ่ถึงป่าแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาก็ฝ่าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงมันบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ
โอ้ฮะโอ้ละนอ
พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังหาวยังดงก็ยังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างกันได้โอ้ฮะโอ้ละนอ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอด
ที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหาย คืนนั้นมาเป็นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งก็มาแกล้งเป็นน้อยตกไว้ไว้มาควายเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันน้ำกันสักครากลับคืนมาลงให้ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้เมื่อย เป็น สาวสำน้อยสงกัดหน้ายังค่อยเจ้าบ่ตามคิดหอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันปีก่อนไอยังหำฮอดนำเจ้าเดือไอยังหำคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า โคตรเมื่อยอ่ะรอบนี้นี่
แดงก็เขียวก็ได้ป่ะไอ้เจงก็ไปกันเลย แดงก็เขียวไป
พร้อมกัน มา
ออก
จากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย
หาย
คืนวันมาเป็นดินอีสาน บุ้ง บุญบั้งไฟเดือนโลกกลับบ้าน อยู่เมืองหลวงก็มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาน้ำกันสักครากลับคืนมาลงเล่นต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ โอฮะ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 โอ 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 โอ้ย
ชาร์จแบตให้แน่
แบตเบิด
ใส่ได้ใส่
โอ้ใจสิขาดอีหลีส่งน้องยืดไม่แห่บ่ได้อีหลี
เอาบ่มีเน็ตเดียว
นอกห้องของ
แม่นบ่ไอ้เจ
แม่นมันต้องมันเชื่อมเน็ต
เชื่อมเน็ต
เบอร์อยู่ในนี่ เบอร์เน็ต
เดี๋ยวไปหนึ่งพี่น้องแบตโทรศัพท์เบิด
มันหอด
เอาไหนโน่ก็เป็นสั่น
เน็ตอะไรหอด
หนาก็เป็นสั่น
เองไง
เมื่อเอามันเป็นเขียว
เจ้าตาลาย
ไม่ว่า
เจ้าตาลายแต่
เอาอีหลีได้นี่
ใส่
หน้าไอ้โน่ไหมตอนนี้แม่